เป็นไงคะสภาพที่ต้องเก็บบอล คือฝีมือคุณลาเต้เป็นไงบ้างคะ
กากครับ
เหรอคะ
กากมาก
คุณลาเต้คะ ฝีมือคุณซันเป็นยังไงบ้างคะ เฮ้ย เต้
เตะใส่ตากล้อง
เฮ้ย ไปเล่นกันเลย
เตะใส่ตากล้อง
เดี๋ยวถ่ายให้ เต้
มาถ่าย ไปเก็บบอลเลยบอล
เด็กเก็บบอล วิ่งไปโคตรไกล ซันซูมสุดยังซูมไม่ได้เลย วิ่งมาแล้วครับ
เตะเลย
เป็นไงบ้างครับ สบายดีมาก เมื่อกี้ต้องซูมให้เลยนะปอน
ซูมทำไมอะ
ให้เห็นปอนไง
เตะ เล็งกรรมการ เล็งกรรมการ เล็งตากล้อง เล็งตากล้อง ตากล้อง
จะเตะก็เตะ
แต่ต้องมีสิทธิ์เอาจักรยานตัวเองนะเจ้าของ
ตากล้องไม่ได้เอาจักรยาน นั่นแหละบทลงโทษผู้แพ้ แล้วก็ต้องเดิน